ไงครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่โชว์ของเรา วันนี้จะทำอาหารสนุกๆกัน
เดี๋ยว พี่พูดว่าทำอาหารเหรอ นี่มันไม่เห็นเหมือนอาหารเลย
<laughs> ไม่ใช่อาหารสำหรับเราหรอกแซม มาเริ่มกันเลย ก่อนอื่นเราต้องทำห้องครัวก่อน
ฮะ นั่นใช่ไม้นวดแป้งหรือเปล่า แบบนี้ต้องให้แซมเจ้าแห่งการกลิ้งจัดการ เตรียมตัวได้
โอเค โอเค แต่ระวังนะแซม เดี๋ยวก็เวียนหัวกันพอดี
ทำไมไม่บอกให้เร็วกว่านี้หน่อย ฉันคงต้องนอนสักพัก
แบบนั้นก็น่าจะดีนะ ส่วนฉันจะดูแลเจ้านี่เอง
ขอบใจ ฉันต้องรอให้ห้องหยุดหมุนก่อน
โธ่แซมหวังว่าน่าจะโอเคนะ งั้นไปพักก่อนแล้วกัน และผมก็มีดินปั้นพิเศษอยู่ที่นี่แล้ว มันมีกากเพชรผสมด้วย เจ๋งเลย เราทุกคนควรเพิ่มสีสันให้ชีวิต นายคิดงั้นไหมแซมมี่
คิดยังไงเหรอ ฉันคิดว่าวันแห่งการหมุนยุติแล้ว
ไม่อยากเชื่อ คิดว่าจะไม่มีวันนี้แล้วซะอีก
ใช่พี่สุชาติ โลกนี้ควรมีฉันหมุนไปรอบๆรอบๆ
นี่สิแซมตัวจริง ทีนี้ก็เอานี้วางทับบนดินปั้นสีน้ำเงิน ผมต้องทำให้มันตรงอย่าง perfect นั่นแหละ ดูดีนะ และผมจะทำเงาของน้ำด้วยดินปั้นสีขาวนี้
เดี๋ยวนี่จะเป็นสระว่ายน้ำในร่มใช่ไหม สุดยอดเลย
ไม่ นี่อ่างล้างจานต่างหากแซมมี่ ดูดีๆสิ
ไปเอาอุปกรณ์ว่ายน้ำก่อนดีกว่า เดี๋ยวมานะ
ไม่เคยจะฟังกันเลย เอาล่ะ นี่คือส่วนแรกของห้องครัว และมันก็เสร็จแล้ว แค่นี้ก็ล้างผักทำอาหารเย็นได้แล้ว สตรอเบอรี่นี่ดูน่ากินมาก แต่แค่สตรอเบอรี่คงไม่พอ มากินแครอทกรอบๆกันด้วยเถอะ
ฉันพร้อมโดดน้ำแล้ว
อย่าแซม มันไม่ใช่น้ำจริงๆ อย่าโดดนะ
โทษที มันอดไม่ไหวจริงๆ <laughs> ว่ายน้ำสนุกมากเลย
แปลกจัง มันไม่ใช่ซิงค์จริงสักหน่อย แต่ทำไมมีน้ำออกมาได้ล่ะ
เราไม่ต้องเข้าใจทุกอย่างในชีวิตก็ได้นะพี่ <laughs>
ก็คงจะจริงของนาย แต่ยังไงเราก็ต้องทำห้องครัวให้เสร็จ ถ้าเราจะทำอาหารตรงนี้ เราก็ต้องมีที่สำหรับทำอาหาร
พี่อ่านใจฉันออกแน่ๆ ฉันกำลังทำอยู่พอดีเลย
ฮ่า เห็นนายว่ายน้ำแล้วฉันหิวขึ้นมาเลย แต่น่าเสียดาย ของที่เราทำมันไม่ใช่อาหารจริงๆ ก็มันเป็นงานฝีมือนี่เนอะ ฉันหมายถึงเรากินดินปั้นไม่ได้ น่าเสียดายเนอะ
ใช่ น่าเสียดายจริงๆ
<laughs> หลังจากทำเสร็จแล้วฉันจะทำอาหารจริงๆให้กิน ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวนะ ห่วงชิ้นที่สองอยู่ไหนล่ะ เมื่อกี้ยังอยู่ตรงนี้เลย
หมุนหมุนหมุนไปเลย
โธ่ เอามาเลย ว่าแต่ทำไมนายไปไม่ตัดชิ้นส่วนสามเหลี่ยมล่ะแซม
จัดไปอย่าให้เสีย
ฉันรอใช้มันอยู่นะ Sam ได้หรือยัง
ข้าคือท่านเขา Sam
ดูเหมือนท่านเขาน่าจะไปหาหมอฟันบ้างนะ
ทำแบบนี้กับดราคูล่ามาได้ไงช่างน่าอับอายซะจริง
ไม่เป็นไรนะนายชอบกินกระเทียมมากจนไม่เหมาะที่จะเป็นแวมไพร์อยู่แล้ว เราต้องสามารถควบคุมความร้อนได้ เพื่อให้เราใช้ในการปรุงอาหาร
ทีนี้เราก็ทอดไข่ได้แล้วฉันขอเรียกเมนูนี้ว่าไข่เมือกมุ้งมิ้ง มันคือจะพูดไงดีนะสุกแล้ว
แต่เราจะวางมันที่ไหนดีล่ะเราต้องมีจานนะ
ไม่ต้องห่วงพี่สุชาติฉันจะจัดการเองจะยากแค่ไหนเชียวไปกันเลย
วิธีฉันน่าจะง่ายกว่านะแซมมี่นายไม่คิดงั้นหรอ
ว้าวดูนี่สิ ท่าทางฉันจะเอาไม่อยู่ซะแล้ว
ระวังนะถ้านายไม่อยากทำเลอะ
ระวังดินปั้นลอยตัวแล้ว และมันคงไม่กลับมาแล้วล่ะทำอะไรเหรอพี่สุชาติ
ฉันกำลังตกแต่งจานอยู่นะลองมาดูสิ เจ๋งใช่ไหมล่ะ สีน้ำเงินจะดูเด่นขึ้นเมื่ออยู่บนจานสีขาว
จานเหรอแน่นอนฉันจะเอาชิ้นส่วนพวกนี้ไปเอง
ฮะนายกำลังทำอะไรอะแซมมี่
เปล่าๆไม่มีอะไรฉันสาบานได้
แน่นะ <laughs> แบบนี้ชักน่าเป็นห่วงแล้วล่ะสิ
ฉันดูดีมากสีน้ำเงินนี่ช่วยขับผิวสีชมพูฉันดีจริงๆ
ว้าวถ้ามีดินปืนแบบนี้ก็ไม่ต้องไปร้านเสริมสวยเลยสินะเจ๋งเลย ได้เวลาเริ่มทำอาหารกันแล้วมันจะมีของอร่อยให้กินกันเพียบเราจะทำเบอร์เกอร์แสนชุ่มฉ่ำ ฉันจะเริ่มที่ขนมปังก่อน
ใครพูดถึงเบอร์เกอร์เหรอฉันชอบมากเลย
ฉันรู้ว่านายจะต้องได้ยินแน่มาทันเวลาพอดีเลยแซมมี่ ไหนดูสิขนมปังกรอบนอกนุ่มในดูดีเชียว
ฉันนับถือพี่จริงๆพี่ทำเหมือนมันง่ายมากเลย
ขอบใจนะแซมมี่ฉันกำลังฝึกทักษะการทำอาหารอยู่นะ โอเคทีนี้เราต้องทำเนื้อเบอร์เกอร์ฉ่ำๆ
พี่ควรจะย่างมันนะฉันเป็นมือโปรและเคยได้เป็นแชมป์ที่เขาที่พิดาบ้ามาแล้ว
ถ้างั้นทำไมนายทำฮอทดอกไหม้ทุกครั้งเลยล่ะ
ทำไมพูดงี้ล่ะฉันเสียความรู้สึกนะ
<laughs> โอเคถ้าฉันต้องการคำแนะนำอะไรฉันจะถามนายแล้วกัน
ทุกอย่างโอเคดีนี่คือวิธีการรมควันเนื้อน่ะ
เบอร์เกอร์นี้ต้องเพิ่มชีสด้วย ทางนั้นเป็นไงบ้าง Sam
ฉันขอยอมแพ้แล้วกันคือว่ามันเป็นอุบัติเหตุน่ะ
ไม่เป็นไรอะไรก็เกิดขึ้นได้ ว่าแต่นายมาช่วยฉันทำเบอร์เกอร์พวกนี้ก็ได้นะ
โว้ชีสพวกนี้มีรูเต็มไปหมดเหมือนกับถูกหนูแทะมาเลย
ดีนะที่แถวนี้ไม่มีหนูน่ะ
แน่ใจเหรอพี่สุชาติ
ดูดีนะแซมมี่ แต่ฉันว่านายน่าจะระวังแมวของเพื่อนบ้านเราบ้างก็ดีนะ มะเขือเทศนี่อร่อยจัง เบอร์เกอร์นี้จะต้องชิ้นใหญ่มากแน่ๆ
ยังขาดผักสลัดนะ แต่ฉันจะจัดการให้
ขอบใจนะแซม ถ้าไม่มีนายฉันคงแย่แน่ นี่เดี๋ยวฉันช่วยเอง เพราะมันยากนิดหน่อย มันดูกรอบดีนะแซม ฉันดีใจมากที่นายทำให้ และเบอร์เกอร์เราก็พร้อมแล้ว
ว้าว ฉันชอบจัง อยากกินมันเดี๋ยวนี้เลย แต่ฉันต้องห้ามใจ
วันนี้เราจะทำอาหารมื้อใหญ่กันเลยล่ะ
มันจะเป็นงานเลี้ยงระดับตำนาน ทุกคนจะกล่าวขานกันรุ่งโตรุ่น
นั่นแหละเป้าหมายของฉัน เราน่าจะทำผลไม้บ้าง มันจะได้ดีต่อสุขภาพไงล่ะ
ฉันว่าเรามาเสิร์ฟปลากันดีไหม หวังว่าฉันจะจับมันได้สักตัวนะ
ก็ดีนะแซม ถ้านายทำได้ฉันจะทำผลไม้แล้วกัน มาทำให้สตรอเบอรี่ดูสมจริงกันเถอะครับ แบบนี้ค่อยดีหน่อย แต่เรายังต้องติดเพิ่มอีก แครอทหวานกรอบมาแล้ว น่าอร่อย
แครอทเหรอ มันเป็นอาหารกระต่ายนี่
นายจะต้องกินผักเพื่อให้ร่างกายแข็งแรงด้วยนะ
อี
ว่าแต่ฉันทำผลไม้เกือบเสร็จแล้ว แล้วเรื่องตกปลาล่ะ
พวกปลานี้ดีจริงๆ แต่ฉันไม่ยอมแพ้หรอก ได้ยินไหมเจ้าพวกปลา
นี่สิแซมตัวจริง อย่ายอมแพ้นะ ผมเริ่มน้ำลายสอแล้วสิ นี่คือไข่ดาวแซมเมือกมุ้งมิ้ง <laughs> ผมก็เล่นมุกแบบแซมได้เหมือนกัน นี่ฉันรอปลาอยู่นะ แซมมี่ ดูท่าผมคงต้องทำปลาเองแล้วล่ะ โอเค แบบนี้ง่ายกว่าตกปลาเยอะ แซม ตื่น นายจับปลาตัวใหญ่ได้แล้ว
จริงเหรอ ฉันหมายถึง ฉันรู้อยู่แล้วนะว่าฉันต้องทำได้
ฉันก็คิดแบบนั้นแหละพวก
ว้าว ทุกอย่างดูดีมากพี่สุชาติ แต่ไม่เห็นมีเครื่องดื่มเลย
เอานมเย็นๆสักแก้วไหม ทีนี้เราก็สบายใจได้แล้ว
อย่างหรอกพี่สุชาติ คงน่าเสียดายแย่ถ้าเราต้องทิ้งอาหารพวกนี้ไปเปล่าๆ ฉันเลยเชิญเพื่อนๆมา
โอ้นี่นายเป็นเพื่อนที่ดีจังเลย ว่าแต่ทำไมนายถึงใส่สูทล่ะ
ฉันคิดว่าเราคงจะเป็นคนเสิร์ฟนะสิ ก็พวกเรากินอาหารที่ทำจากดินปั้นไม่ได้นี่
งั้นมาเริ่มกันเลย เราไม่อยากให้แขกต้องรอจนหิว ได้แล้วจ้ะบาร์บี้ และนี่ของนายนะคุณตุ๊กตาหมี ว่าไง นายชอบไหม อาหารมาแล้ว โอ้ย
เราทำครัวได้ยอดเยี่ยมมาก ถ้าชอบก็กดติดตามเราด้วยนะครับ
แล้วเจอกันครับ